บนเที่ยวบินจากเบอร์ลินไปนิวยอร์ก พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสังเกตเห็นว่าดูเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวบางอย่างในห้องเก็บสัมภาระ ดังนั้นเธอจึงเปิดห้องเก็บสัมภาระอย่างระมัดระวัง เธอค่อยๆโผล่หัวเข้าไปดู แต่เธอก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆในห้องเก็บสัมภาระ อย่างไรก็ตามทันทีที่เธอปิดประตูห้องเก็บสัมภาระ ก็มีแรงกระแทกอย่างรุนแรง เริ่มกระแทกประตูห้องเก็บสัมภาระจากด้านใน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินพยายามใช้ร่างกายของเธอรับแรงกระแทก แต่เธอก็รู้ว่าแรงนั้นกลับยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอตกใจกลัวและถอยไปด้านข้าง และเห็นน็อตทุกตัวบนประตูห้องเก็บสัมภาระหลุดออกมา ทันใดนั้นประตูห้องเก็บสัมภาระก็ถูกสิ่งมีชีวิตลึกลับพังเข้ามา ภายในห้องโดยสารตกอยู่ในความมืด ตัดภาพ จู่ๆหอบังคับการบินก็ตรวจพบว่าเครื่องบินโดยสารจากเบอร์ลิน ไม่ได้ลงจอดในตำแหน่งที่กำหนดไว้ พวกเขารู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และรีบรุดไปยังจุดที่เครื่องบินลงจอดเพื่อตรวจสอบ พวกเขาพบว่าเป็นเครื่องบินลำตัวกว้างขนาดใหญ่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ลำตัวเครื่องบินเย็นเฉียบเมื่อสัมผัส ยิ่งไปกว่านั้น ม่านบังแดดทั้งหมดก็ถูกปิดลง คาดการณ์ได้ว่าเครื่องบินต้องพบกับเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับแจ้งและรุดไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เดวิดและแอนนาจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสวมชุดป้องกันทันที พร้อมที่จะเข้าไปในห้องโดยสารของเครื่องบิน พวกเขาพบว่าผู้โดยสาร สองร้อยสิบ คนบนเครื่องบินเสียชีวิตทั้งหมด ทุกคนนอนอยู่บนที่นั่งของตัวเอง ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ และไม่มีบาดแผลที่ชัดเจนบนร่างกาย ดูเหมือนว่าทุกคนจะเสียชีวิตทันที โดยไม่มีความเจ็บปวดใดๆ และก็ยังไม่ทราบสาเหตุ ดังนั้นพวกเขาจึงลองใช้แสงอัลตราไวโอเลตส่องดู ปรากฏว่าพบคราบเปื้อนเต็มห้องโดยสารเครื่องบิน ซึ่งมองเห็นได้เฉพาะภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตเท่านั้น จากรูปร่างของคราบเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นสารคัดหลั่งจากสัตว์บางชนิด หลังจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันไป เดวิดกำลังไปที่ห้องเก็บสัมภาระเพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย ขณะที่แอนนากำลังเดินทางไปตรวจสอบห้องนักบิน เธอไม่ได้สังเกตเห็น มือของผู้โดยสารคนหนึ่งกระตุกกระทันหัน หลังจากนั้นแอนนาก็มาถึงด้านหน้าห้องนักบินและเห็นว่า ประตูห้องนักบินไม่ได้ล็อก เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ลอร่าเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเตือนเธอว่าอย่าเข้าไปข้างใน แต่แอนนาไม่เพียงแต่ไม่ฟังคำเตือนของลอร่า ยังเดินเข้าไปในห้องนักบินโดยไม่ลังเล ไม่ว่าลอร่าจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยลอร่าจึงต้องแจ้งให้เดวิดทราบ ขอให้เขารีบไปที่ห้องนักบินเพื่อช่วยเหลือแอนนา แน่นอนว่าเป็นอย่างที่ลอร่าคาดไว้ ขณะที่แอนนากำลังเก็บตัวอย่างจากกัปตัน เมื่อหันกลับไปก็เห็นผู้โดยสารสองคนปรากฏตัวขึ้นด้านหลัง ตอนนั้นเดวิดวิ่งมาจากท้ายเครื่องบิน ก็ถูกผู้โดยสารคนหนึ่งขวางทางไว้ ช่วยผมด้วย ได้โปรดอย่าส่องไฟมาที่ฉัน พวกเขาเพิ่งค้นพบว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่บนเครื่องบินสี่คน หลังจากนั้นพวกเขาก็นำร่างของผู้โดยสาร สองร้อยหก คน ใส่ถุงปิดผนึกสามชั้นอย่างแน่นหนา และนำผู้โดยสารที่รอดชีวิตสี่คนพร้อมกับกัปตัน ถูกกักตัวไว้ในพื้นที่กักกันชั่วคราว ถามกัปตันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน แต่กัปตันจำได้เพียงว่าเขาได้ลงจอดที่สนามบินแล้ว แต่จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากลงจอด เดวิดถามผู้รอดชีวิตคนอื่นต่อ ทันใดนั้นคิมก็วิ่งมาบอกเขา ว่าพวกเขาเจอตู้ลึกลับบนเครื่องบิน หลังจากนั้นพวกเขาวิ่งไปที่โกดังเก็บของในสนามบินเพื่อดู จริงๆแล้วมันคือตู้สูง สองจุดเจ็ด เมตรกว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร ด้านบนสด้วยลวดลายโบราณที่ลึกลับ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนโลงศพขนาดใหญ่ แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตขนาดนี้ดูจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ดังนั้นพวกเขาจึงค่อยๆวางตู้ลง แล้วเปิดประตู เอส เค ด้านบนออกดู ก็พบว่าข้างในเต็มไปด้วยดินสีดำ เมื่อเห็นดังนั้นแอนนาอดไม่ได้ที่จะถามว่า ใครกันที่เอาเดินมาทั้งลังแบบนี้ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสนามบินเบอร์ลินขึ้นเครื่องบินได้ และทำไมต้องขนดินมาถึงนิวยอร์กด้วย แน่นอนว่าผู้โดยสารทั่วไปทำแบบนี้ไม่ได้หรอก หลังจากนั้นไม่นานแอนนาที่อยู่ด้านในตู้ ก็พบว่ากลอนประตูถูกล็อกจากด้านใน เรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างยิ่งแปลกประหลาดขึ้นไปอีก พวกเขาจึงขอให้ผู้อำนวยการสนามบินติดต่อเบอร์ลินทันที กำลังพยายามหาว่าใครเอาตู้ขึ้นเครื่องบิน แต่อีกฝั่งก็ยังหาเบาะแสอะไรไม่ได้เลย แต่ทันทีที่เขาวางสาย เขาก็ได้ยินเสียงหึ่งๆแปลกๆในโกดัง เขารีบถามคนอื่นว่าได้ยินไหม แต่กลับกลายเป็นว่ามีแค่เขาคนเดียวที่ได้ยิน เขาจึงตามเสียงหึ่งๆนั้นไป วิ่งไปยังโกดังอีกหลังที่ไม่มีคนอยู่ แต่กลับพบสิ่งสีดำทะมึนอยู่บนพื้น เมื่อเขาอยากรู้อยากเห็นจึงเข้าไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้นเองหนามแหลมก็พุ่งออกมาจากลิ้นของสัตว์ประหลาด มันแทงเข้าไปที่หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอของชายคนนั้น ไม่เพียงแต่ดูดเลือดของเขาจนหมด แต่มันยังหักคอเขาอย่างไม่ลังเล หลังจากทุบหัวเขาเพื่อทำลายหลักฐาน มันก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วและน่าประหลาด เพื่อค้นหาสาเหตุการตายอย่างปริศนาของผู้โดยสารกว่า สองร้อย คน พวกเขาได้ค้นหาร่องรอยในทุกซอกทุกมุมของเครื่องบิน ในที่สุดพวกเขาก็พบปรสิตชนิดหนึ่งที่แปลกประหลาด ปรสิตชนิดนี้ดุร้ายมาก แค่เอานิ้วเข้าไปใกล้มันนิดเดียว มันก็จะโจมตีทันที และรีบให้ตัวเอง พวกเขาเพิ่งเอาปรสิตใส่เข้าไปในกล่อง หลังจากนั้นไม่นานแอนนาก็เห็นบางอย่างบนพื้น เธอรีบใช้พลั่วเล็กๆตักขึ้นมาดู ก็พบว่ามันคือดินที่เต็มไปด้วยปรสิต เมื่อทั้งสองเห็นดังนั้นก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขารีบวิ่งไปที่โกดังเพื่อตรวจสอบ ก็พบว่าลังขนาดใหญ่ที่บรรจุดิน ซึ่งเพิ่งถูกขนลงมาจากเครื่องบิน ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และก็ไม่มีใครรู้ว่าตู้หายไปไหน ดังนั้นพวกเขาจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโกดัง เมื่อระบุภาพตอนที่ตู้หายไปได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาก็ได้เห็นภาพที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง เห็นเพียงแค่ตู้ที่เมื่อกี้ยังอยู่ในโกดัง ไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็หายไปทั้งหมด เพื่อดูให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจึงกรอย้อนกลับไปดูเสี้ยววินาทีนั้น แต่กลับพบว่ามีเงาดำปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็ยกตู้เซฟหนักหลายสิบตันขึ้นมาแล้ว หายไปในพริบตา แม้แต่รูปร่างของเงาดำก็ยังถ่ายไม่ติด ในเวลาเดียวกันนั้น แพทย์นิติเวชได้ผ่าเอาหัวใจของผู้โดยสารคนหนึ่งออกมาดู ก็พบว่าหัวใจไม่เพียงแต่ยังไม่หยุดเต้น แต่ยังเต็มไปด้วยปรสิตที่ดูเหมือนหนอน ทันใดนั้นฝ่ามือของแพทย์นิติเวชก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา มันตกใจโยนหัวใจลงพื้น แล้วรีบถอดถุงมือออกดู ก็พบว่าปรสิตได้กัดทะลุถุงมือเข้ามา เข้าไปในฝ่ามือของมันดึงออกยังไงก็ไม่ออก ดังนั้นมันจึงรีบคว้าแหนบที่อยู่บนโต๊ะ พยายามอย่างหนักจนดึงปรสิตที่เข้าไปในเนื้อออกมาได้ หันกลับไปก็พบว่าผู้โดยสารที่ตายบนเครื่องบิน ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฟื้นขึ้นมาหมดแล้ว พุ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่ชันสูตรแล้วกัดกินอย่างตะกละตะกราม เรื่องนี้ทำให้เราอดอุทานไม่ได้ว่า ถ้าพวกเรามีปรสิตแบบนั้นได้ พวกเราจะต้องกังวลเรื่องความเป็นอมตะอีกไหม